ชายคนหนึ่งพลัดตกลงไปในภาชนะที่บรรจุสารเคมีโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขาปีนขึ้นมาร่างกายของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแปลกประหลาด ของเหลวเคมีค่อยๆกัดกร่อนผิวหนังของเขาจนเสียหายไปหมด เขารีบแช่ตัวลงในอ่างอาบน้ำด้วยหวังว่าจะบรรเทาความเจ็บปวด แต่กลับพบว่าน้ำในอ่างเดือดพล่านอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะทันตระหนักถึงปัญหาแขนของเขาก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น มันขยายจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังพยายามจะทะลุออกมา ในขณะที่เขากำลังตกใจและไม่รู้จะทำอย่างไร จู่ๆเขาก็รู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรง จากนั้นเส้นผมของเขาก็ค่อยๆหลุดร่วงไปทั้งหมด เขารีบลุกขึ้นยืนและมองกระจกก่อนจะตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น รูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งกำลังพยายามจะออกมาจากศีรษะของเขา ไม่นานกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของเขาก็เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวด เขาค่อยๆกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่มีพละกำลังมหาศาล ด้วยความหวาดกลัวว่าตัวเองจะทำให้แม่ตกใจ เขาจึงตัดสินใจออกจากบ้านไปใช้ชีวิตข้างนอก โดยไม่รู้เลยว่าตั้งแต่นั้นมาชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง